สวัสดีทุกๆคนนะคะในที่สุดเราก็เอา The Sims 2 กลับมาได้ ที่มินโพสต์ไปว่าเราโหลด The Sims 2 กลับมาไม่ได้เนี่ยคืออยู่ๆอะทุกคน Sims 2 อะมันก็หลุดออกไปจาก EA App ที่มินดาวน์โหลดไว้กลายเป็นว่ามินดาวน์โหลดมันกลับมาไม่ได้นะคะ น่าจะเป็นแบบ Error หลังอัปเดตอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็กลับมาดาวน์โหลดได้แล้ว แต่ในตอนที่ดาวน์โหลดได้นั้นเนี่ยก็คือพอเข้าเกมมาแล้วเกมก็เด้งหลุดออกค่ะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะหายเป็นปกติแล้วนะคะ ซึ่งก่อนที่จะเกิดการ Error นะคะ มินก็ได้ให้ซื้อพื้นที่ใหม่นะคะ แล้วก็ขายพื้นที่เก่าไปเลยที่เราเปิดร้าน แล้วก็ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์แล้วค่ะ มันจะได้แบบทำอะไรที่นี่ได้ นอนที่นี่ได้ไปเลย แล้วก็เปิดร้านได้ไปเลย ความแบบของนางนั้นคือนี่ ไม่สามารถแบบลบอะไรตรงนี้ออกได้เลยทุกคน มันคลิกได้เป็นอย่างๆ ก็คือมันไม่มีใครใช้งานอยู่เลยเนี่ยทุกคน แล้วตอนนี้เนี่ยมินก็เล่นไปจนถึงเราได้คะแนนธุรกิจของเรามาเป็น 5 ดาวนะคะทุกคน ซึ่งกว่าจะถึงจุดนี้คือเลือดตาแทบกระเด็นอะตอนเนี้ยชีอะคืออยากมีลูกแล้วก็อยากแต่งงานด้วย โอ้ my god เดี๋ยวเราให้คุณอำนาจมาขอนะคะ คุณอำนาจอยู่ไหน เฮ้ย
Estenge. Morvomonyechi. Wandanga kanze.
Oh! Oh, Father CeeLo. Oh, Weevo. Oh!
มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้เลย อ๋อ เดี๋ยวนะ เราขอแต่งงานได้เลยปะ นี่ ขอไปเลย เอา หลับไปแล้วจ้ะ เราสามารถใช้สูตรนะคะ Max Motive อันนี้ได้เลย นี่เห็นไหมทุกคน เขาก็จะเขียวขึ้นมาเป็นแบบนี้ ซึ่งซิมของเราก็จะเขียวไปด้วยนะคะ ขอไปแล้วจ้ะ สองคนนี้คือแต่งกันแบบเงียบๆแล้วถูกมะ แต่งยัง อันนี้ยังไม่ขึ้นเลย เอ้ย ขึ้นแล้วนี่ไง แล้วนางก็คืออยากไปพักร้อน แล้วก็อยากมีลูก แต่คือถ้ามีลูกตอนนี้มันจะเหลือตังค์อยู่ 30,000 <laughs> เฮ้ย มีเงินกลับมาเป็น 35,000 หรอ สร้างบ้านแม่ทุกคน อะไรอ่ะ อ๋อ เขาซื้อเหรอ อุ้ย เขาซื้อเครื่องนี้ คืออย่างนี้ทุกคน มินเลือกเป็นอันนี้แทนนะคะ พอมาเริ่มใหม่รอบนี้เนาะ มินก็มาเลือกเป็นฝั่งนี้แทน แล้วทีเนี้ย เวลาที่เราซื้อของอ่ะ นี่ทุกคนเรากดเป็นเปิดปิดโหมดขายส่งอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเป็นกรอบสีเหลืองๆขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งมัน 912 ใช่ไหม ไอ้เจ้าอันนี้ ถ้าเราเอาอันนี้ออกเนี่ย ราคาเขาจะเป็น 1,200 นั่นแหละค่ะทุกคน เลือกอันนี้เนี่ยมันก็จะแบบได้ส่วนลด มันก็จะทำให้เราแบบว่าได้กำไรเพิ่มขึ้นจ้ะ อุ๊ย ขึ้นเป็น 5 ดาวแล้ว ไปจ้า ลูกค้าไปจ่ายตังค์เนาะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 18,000 นะ เดี๋ยวเราดูว่าเขาซื้อแล้วเราจะได้เงินกลับมาเป็นเท่าไหร่ โอ้โหขึ้นมาเป็น 37,000 คุณคนนี้ซื้อของไปเกือบแสน เริ่มเห็นหนทางละ เขามาจ่ายตังค์อีกแล้ว ตอนนี้ต้องมีเงินอยู่ 36,000 35,000 แล้วทุกคน 40,000 ค่ะ เดี๋ยวนะ มาจ่ายหนี้ก่อนเดี๋ยวจะโดนยึดทรัพย์ เดี๋ยวเรามาสร้างเป็นแบบบ้านหลังเล็กตรงนี้ก่อนละกัน เพราะว่าเราคือขายของเพื่อหาเงินสร้างบ้าน สร้างรากฐานครอบครัวอะไรแบบไหน เราทำไปเลย วางบันไดไปเลยค่ะนี่ 3 อัน ใหญ่ๆแบบนี้ โอ้โห แต่บันไดคือไม่ค่อย อันนี้ก็ได้ อันนี้ เราจะสร้างบ้านแบบใดก่อน เราสร้างบ้านแบบขาวไม้ มินิมอลหรอ หรือว่าเราก็เป็นไปตามร้านของเราเลยป้าทุกคนเนาะ ประตูแรกสู่อนาคตกำลังสอง คืออะไรกันคุณนะ เฮ้ย อันนี้ก็น่ารักอยู่นะ แบบเป็น feel แบบเก๋ๆ สู่อนาคต ต้องขยายอะมินว่า <laughs> เล็กไปนิดขอขยายเพิ่มอีกหน่อยนะคะ เอาบั๊กอย่างนี้แล้วเงินขึ้นด้วยทุกคนดูดิ เอาสวยดีอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เป็นไร ถ้างั้นเราก็ลบตรงนี้ออก แล้วก็ไอ้รั้วตรงนี้ลบไม่ได้เหรอ เนี่ย อ๋อ ลบได้ยังลบได้อยู่ค่ะ โอเค งั้นเรากั้นมาจนถึงตรงนี้ แล้วก็ขยายฝั่งนี้มาเลย ปึ๊บ เราก็เอาตรงนี้เป็น feel แบบห้องนอนแล้วกัน ทีนี้เตียงอันนี้นะคะ เราก็ย้ายมาเลยนี่ ต้องวางไว้ตรงกลางเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ห้องน้ำเนอะทุกคน ห้องน้ำเดี๋ยวเราเอาไว้สักตรงนี้ละกัน เก้าอี้ตัวนี้พอได้อยู่นะ ใช้เป็นสีขาวไปก่อนเลยค่ะ นี่ ติดทีวีให้ชีทั้งสองคนด้วย อันนี้แล้วกันเนอะทุกคนนี่ แล้วก็โซฟาตัวจิ๋วสักหน่อยนะคะ ใช้เป็นสีเหลือง เราหันแบบนี้ไว้สักตัวหนึ่ง ซึ่งทีวีคือขัดใจมากทุกคน มันไม่ยอมแบบอยู่ตรงกลางของโซฟา คือตาจะเอียงอะ 10,000 ตัวนี้ก็ตัวนี้ค่ะ แล้วมีสีเดียวด้วยปะ มีสีเดียวจ้ะ โอเค เอาเป็นว่าเราเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราล็อกให้แค่สมาชิกในครอบครัวเท่านั้น แล้วเราลองดูสิ บันไดคือบั๊กไม่รู้ว่านางจะเข้ามานอนได้ไหม เฮ้ย เข้ามานอนได้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็บริหารร้านไปอีกสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวให้นางออกไปเที่ยวกันดีกว่า อะไรอ่ะ ในที่สุดจันเจ้าก็เดาใจลูกค้าออกได้ เหมือนกับอ่านหนังสือยังไงอย่างนั้น และยังมีเทคนิคใหม่ทำให้ประทับใจ ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าจะต้องมีของชิ้นนั้นไว้เป็นของตัวเองให้ได้ เราสร้างเหรียญรางวัลนักขายพรสวรรค์ไว้สำหรับมอบให้แก่นักขายแบบนี้แหละ คุณคนนี้ซื้อนี่ไงประทับใจไหนลองสิเฮ้ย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 เขาดูแบบโอ้ยดาวบวกแบบบวกบวกคุณคนนี้อีกนะคะทำให้ประทับใจ อุ้ยซื้อเลย เฮ้ยขึ้นไประดับ6เลยเหรอ ชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมิดลองติ๊กเป็นอันนี้ดูนะคะทำให้ประทับใจเลยจ้ะ มีเงิน 29,000 ละ อุ้ยโอ้โหเราซื้อเลย อุ้ยคนคนนี้อีกมาเฮ้ยมีเงิน 31,000 เกมหลุดแบบไม่ได้เซฟทำแบบนั้นไม่ได้ รู้ไหมว่ากว่าที่จะได้6ดาวคือมันปาดน้ำตามากแกจะทำแบบนะโอ้โหแล้วบ้านก็ยังไม่ได้สร้างด้วยอะอยู่กันแบบนี้ไปก่อนเลยจ้ะเอ้าเสียอันดับไปเป็น ระดับ3แล้วก็ขึ้นมา4แล้วก็ลงไป3เดี๋ยวน่าจะต้องปิดก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ให้พนักงานกลับบ้านก่อนมาเดี๋ยวเราต้องให้คุณอำนาจอยากทำอะไรมีระดับธุรกิจ4บวกไว้ก่อนให้คุณอำนาจมาขอจันเจ้าอีกรอบค่ะทุกคน
Estenge. Morvomonye
Huh?
Bondai kanze.
Oh! Oh, Father Silo. Oh, Weevo. Oh! <laughs>
Cutscene 2รอบไปเลยฉ่ำๆแล้วก็โอ้ขอแต่งงานไปเลยมา แต่งแล้วค่ะเป็นสามีภรรยากันละจากผู้อยู่ร่วมหอเพื่อนรัก เรียบร้อยเปิดร้านกันอีกสักทีหนึ่งลองดูพนักงานมาปุ๊บเรา max motive ไปเลยเดี๋ยวนะแล้วเขามายืนติดกันอยู่ในนี้เฉยเลยทุกคนคือติดอะไรอ่ะก็ไม่มีอะไรวางนี่อ้าวแต่ออกมาได้จ้ะโอ้เหลือเงินอยู่ 20,000 ตอนนี้เดี๋ยวเราออกไปพักร้อนกันดีกว่าไหมทั้งคู่คือทำงานกันมาอย่างยาวนานนะคะไป3วัน2คืนไปที่3ทะเลสาบโอเคพอเกมหลุดปุ๊บธุรกิจคือโอ้โหเละเละไม่เป็นท่าเลยค่ะอันนี้ตลาด3ทะเลสาบโรงแรมที่มั่นนายพรานอันนี้รีสอร์ทมาพักรีสอร์ทสิจ้ะ มาถึงแล้วทุกคนอันนี้ห้องหนึ่งเนอะอันนี้เท่าไหร่480 521ต่างกันยังไงต่างกันตรงที่มีโต๊ะและโต๊ะสวยมากเอาเป็นห้องนี้ละกันเนอะห้องนี้400มาโอเคเช็คอินเรียบร้อยซึ่งเดี๋ยวเราออกไปเที่ยวเหรอป่ะไปกับอำนาจ มีที่ตั้งแคมป์สปาหินสวนตลาดไปตลาดดีกว่าโอเคมาถึงแล้วแล้วที่นี่มีอะไรมั่งอ่ะอ๋อก็มีแบบกินข้าวมาค่ะขายไก่คุณอำนาจมาซื้อแลบแจ็คคืออะไรอ่ะปลาดุกย่างแล้วตรงนี้ก็มีที่ขายของเหรอเฮ้ยขายอะไรอ่ะอุปกรณ์อะไรสักอย่างเหมือนมีขวานที่ระลึกตัดไม้ภูมิใจเสนออันนี้เขาคริสตัลอ๋อ อันนี้อ่ะเฮ้ยอันนี้เป็นเครื่องประดับอ๋อโอเคโอเคแล้วก็ มีอันนี้อะไรซื้อของเติมแล้วก็มีขายเสื้อผ้าด้วยจันเจ้าเปลี่ยนชุดกันดีกว่าให้น้องใส่เป็นแบบอะไรแบบนี้บ้างมะเพิ่มใส่ก้าไปค่ะแล้วก็ซื้อเป็นแบบเสื้ออีกสักตัวดีกว่าตัวนี้ละกันสีแดงแล้วก็กางเกงตัวนี้ไปเลยค่ะ โอเคไปจ่ายเงินลูกโอเคเลิศมากอันนี้อะไรอ่ะที่ตั้งแคมป์เหรอมันคือเป็น feel สวนนะคะทุกคนที่ดีวิเศษมากเลยอยากจะได้กลับมาอีกเร็วๆจังแล้วในนี้มีของขายเหมือนกันอันนี้คืออะไรของเติมตู้เย็นเหรอโอเคซื้อไปเลยค่ะซื้อไปให้เต็ม max โอ้ยความถือตะกร้าเลิศมากชอบมากเฮ้ยเขาเป็นแบบนักท่องเที่ยวอย่างงี้หรอมีสะพายกระเป๋าเฮ้ยแล้วเขาไปไหนอะเอาไปกันหมดเลยเอาหายไปทีละคนเฮ้ยอันนี้เป็นที่ตั้งแคมป์เก๋มากแต่ว่าเราน่าจะทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราจองไปแล้วป้ะหรือว่าเรามาได้เราลองมาดูนะคะนี่ไงมาถึงแล้วโอ้โหแล้วมืดด้วยอ๋อแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้นะคะทุกคนนี่ทำอะไรไม่ได้เลยตกปลาใช้หนอนมาเฮ้ยขุดหาขุมทรัพย์ได้คุณอำนาจต้องละต้องมาขุดละเฮ้ยเจออะไรก็ไม่รู้แผนที่แล้วจันเจ้าได้อะไรบ้างจันเจ้าได้ปลานี่ปลาดุกสีน้ำเงินเอ้าขายไม่ได้จ้ะคุณอำนาจก็เจอของอยู่โอเคแต่ว่ายังขายไม่ได้นะคะ คืออันนี้คือหลุดบ่อยมากทุกคนหลุดบ่อยจนแบบมันไม่สามารถแบบไอ้นี่ได้ด้วย save นะคะมันจะ save เวลาที่อย่างเงี้ยเราโหลดไปหน้าอื่นหน้าต่างๆอะไรแบบเนี้ยแล้วของในเป๋าโอ้โห หายไปเลยจ้ะหายไปหมดเลยอ่ะมาแล้วมาพยายามมีลูกเลยค่ะมาเอาทำกันแล้วจ้ะ เฮ้ย กลับบ้านไปคือจะต้องป่องให้ได้เลยอะแบบเนี้ยขุดหาขุมทรัพย์ที่นี่ได้หรอโอ้ my god มาเร็วจันเจ้า เจออะไรเจอกระดูกจ้ะเจอเครื่องดินเผา save ได้มะเฮ้ยที่นี่ save ได้เจออะไรอะเรือที่นี่คือทรัพย์สมบัติเยอะอยู่อุ้ยเจออีกแล้วรูปปั้นกาน้ำชะรวยแล้วมั้งแล้วเราก็ออกไปข้างนอกดีกว่าปะอีกสักรอบนะคะทุกคนโรงแรมที่มั่นนายพรานโรงแรมแลฟ้าโรงแรมเลื่อย เราไปสปาหินเกลี้ยงอันนี้ไหมลองไปดูนะคะอ๋อที่นี่มีสปาแล้วก็มีซาวน่าด้วยให้จันเจ้ามา นวดดีกว่านวดลึกล้ำเข้าขั้นเนื้อเยื่อคำน่ากลัวมากสปากันนิดนึงค่ะยืนขายของมาแบบ3ปีละโอ้โห ชาวซิมนั้น พร้อมเพรียงมากคุณอำนาจมาปะเต้นด้วยได้ไหมอะเอ้ยเอาคุณอำนาจอยู่ในนี้เป็นผู้นำทีมจ้ะเฮ้ยโอ้โหเขามีน้ำพุร้อนไปแช่กันสักหน่อยสบายละมาทริปในครั้งนี้อะกลับบ้านไปต้องได้เงินแสนละไหนขอดูซิว่ามัน save ได้เปล่านี่ทุกคนเห็นปะมัน save ไม่ได้อ่ะเฮ้ยมีไกด์ด้วยไปทัวร์ดีกว่าจองทัวร์ล่องซุงส่องนกท่องธรรมชาติไปท่องธรรมชาติไป300ต่อท่านโอ้โห ไม่เป็นไรเราเที่ยวให้คุ้มไปค่ะชีจันเจ้ายังแช่น้ำอยู่เลยเขาบีบแต่เรียกแล้วเนี่ยนักตูดอีกแล้วจ้าทุกคนเจอทุกที่เลยคุณค้นพบแผนที่ที่จะนำไปสู่ดินแดนลับในภูเขาแค่นี้หรอกลับบ้านดีกว่าปะมาแล้วเราก็ save จ้ะตอนนี้คือนางแบบค่อนข้างที่จะหิวมากแล้วก็ว้าวุ่นนิดนึงนะคะทุกคนตื่นแล้วด้วยเหมือนว่าจะไม่มีข้าวให้กินด้วยนะจ๊ะกลับบ้านดีกว่าทุกคน check out นะไปจ้ะกลับบ้านกันเถอะ ต้องกลับไปแบบสู่โลกแห่งความเป็นจริงละ ถึงแล้วค่ะทุกคน save ก่อนเหลือเงินอยู่ 16,000 เท่านั้น มาค่ะ มาเปิดร้านดีกว่ามา แล้วชีคนนี้คือนางไม่มาทำงานทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคอยดูเองก็ได้ค่ะทุกคน ขึ้นมาเป็น 18,000 แล้วค่ะ ค่อยยังชั่ว เฮ้ยใช่หรือเปล่าชีท้องแล้วเหรอ เมื่อกี้มันป่องขึ้นมาใช่ปะอุ้ยเขาซื้อรูปที่เราวาดทุกคน แล้วเขาจะซื้ออะไรอีก เขาจะซื้อรูปอีกเหรอ โอ้โห ซื้อได้เลยค่ะ เลิศ เขาซื้อไป2รูปเลยอะ เดี๋ยว หลุดรอบที่3หรือเปล่า มาค่ะทุกคน อันนี้คือกลับมาในตอนที่ชีท้องแล้ว เมื่อกี้ก็คือไม่ได้ save จ้ะ ต้องเล่นจนกว่านางจะท้อง แล้วระดับธุรกิจของเราก็คือตกไปอยู่ที่3จ้ะ ตอนแรกมันขึ้นมาเป็น4แล้วแหละทุกคน แต่ทีเนี้ยน่าจะต้อง max motive ไปก่อน เฮ้ย ขึ้นมาเป็นระดับ4แล้ว เยี่ยมมาก แล้วเงินก็คือมีอยู่แค่ 20,000 นะคะทุกคน อุ๊ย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 เท่าไหร่ 8,000 8,000 หยิบเร็วคุณนะ อุ๊ย เรียบร้อยทุกคน โอ้โห คนคนนี้อีกมา ขายเขาค่ะ เฮ้ย อะไร ของโตขึ้นแล้วเหรอ อุ๊ย save ก่อน เดี๋ยวนะนี่คือใครอะตอนนี้ฉันทำธุรกิจของตัวเอง และเราก็อยากได้ซิมหัวใสอย่างคุณมาร่วมทีม จันเจ้าคุณสนใจจะทำงานร่วมกับฉันในสายทหาร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจ้า ขายของแบบนี้แหละเนาะ ดีอยู่แล้ว ทีนี้ 25,000 เราสร้างบ้านเหมือนเดิมดีกว่าทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเราหันมาทางนี้ละกันนะคะ จากบริเวณนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นทางเดินแล้วกัน แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรายื่นออกมาอีกสักนิดนึง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ มินว่าฝั่งนี้เดี๋ยวเราเอาไว้เป็นแบบห้องนอน แล้วก็ตรงนี้นะคะ เรากั้นมาจนถึง ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ยาวออกมาไปเลยละกัน ใช้เป็นบันไดอันนี้ขึ้นจากตรงนี้ไปเลย แล้วลบได้ปะ เอานั่นไง ลบไม่ได้ แต่ว่าได้ตังค์เพิ่ม <laughs> น่าจะเป็น feel แบบอัปเดตแล้ว bug นะคะ อันนี้อาจจะยังไม่ได้จบภายใน EP นี้นะคะทุกคน เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ อุปสรรคเยอะมาก ใหญ่ไปปะ อ๋อ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำเป็นห้องน้ำไว้ตรงนี้ละกัน แล้วก็ย้ายหน้าต่างนะคะไว้ตรงนี้ save ก่อนในตอนที่ทำบ้านนั้น ทีนี้เราทุบกำแพงตรงนี้ออก โอเค จะได้เป็น feel แบบของในร้านไปเลยค่ะ นี่แล้วก็ย้ายพวกแบบครัวของนางนะคะ เอามาไว้ในนี้เลย วาง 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 โอเค แล้วก็อย่าลืมไอ้นี่ด้วย สัญญาณการไฟไหม้และสัญญาณ การขโมย ตรงนี้คือใหญ่มาก แล้วก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นห้องรับแขก ตรงนี้เอาไว้ทำงาน แล้วก็เดี๋ยวฝั่งนี้ค่อยไว้เป็นแบบห้องลูก ลูกที่กำลังจะเกิดอ่ะ save ก่อนสักหนึ่งทีอุ๊ยอันนี้สวยเลย อันนี้สวยมากสีเคาน์เตอร์เอาข้างบนเป็นสีสว่างขึ้นมาหน่อยนะคะเปลี่ยนให้ครบทุกอันไปเลยส่วนตู้เย็นนั้นอ่ะขาวๆแบบนี้ไปเลยละกันขอติดหน้าต่างที่ครัวสักนิดนึงเนาะอุ๊ยอันนี้สวยอันนี้ได้เลยเนี่ยทุกคนเป็นสีขาวซึ่งเราสามารถติดไว้ข้างหลังตรงนี้ได้แต่ว่าเราต้องเอาเจ้าอันนี้ออกนี่น่ารักมากมีเป็นแบบอันเดียวแบบนี้ด้วยเหรออุ๊ยน่ารักอยู่เฮ้ยอุ๊ยน่ารักมากเหลือตังค์ 19,000 ละ หมาเธอโหลดไม่ต้องจ้ะอุ้ยตัวนี้สวยเลยอ่ะ จริงๆเราเอาเตาไว้ฝั่งนู้นเลยแล้วกันนี่อันนี้เราก็วางไว้ตรงนี้ไปเลยเนอะแล้วก็เก้าอี้กินข้าวเฮ้ยเก้าอี้อันนี้ก็ได้อยู่นะอุ๊ยสีเหลืองน่ารักมากใช้เป็นตัวนี้ละกัน นี่มันนั่งได้4คนจริงเปล่าลองดูค่ะ เฮ้ยได้อยู่จากนั้นห้องน้ำนะคะนี่แล้วก็ย้ายเตียง อันนี้เลย เอาไว้ฝั่งนี้แล้วก็ประตูเอาไว้สักตรงนี้โอเค เรามีฝักบัวอยู่ละทุกคนซึ่งอยู่ในนี้ค่ะเราก็เอามาติดไว้ในห้องน้ำก่อนเลยปึ๊บโอเคแล้วก็ส้วมนี่วางไปเลยค่ะอ่างล้างมืออันนี้โอเคแล้วก็เคาน์เตอร์แม้หรือว่าชั้นวางนี่เอาติดไม่ได้เหรอเอ้ยเอาโหชั้นวางติดอย่างนี้ได้แล้วก็กระจกนะคะโอ้ยบ้านใหญ่มากน่ารักมากโอเคอันนี้เราก็วางแบบ ดอกไม้ค่ะทุกคนเราเปลี่ยนเป็นแบบอ่าง อุ๊ยโอ้ยอันนี้เข้ามุมอ่ะมีสีขาวด้วยนะคะอันนี้เข้ามุมไปละกัน <laughs> ตอนแรกก็คือแบบอยากจะให้อาบอ่างแต่อันนี้น่ารัก เก๋ๆจริงๆพื้นเราก็ขาวไปเลยนี่ฝั่งนี้เราใช้เป็นแบบสีขาวอย่างนี้ นี่ สองฝั่งตรงนี้ก็เป็นลายๆไปค่ะเฮ้ยหน้าต่างอันนี้น่ารักโอ้ยน่ารักมากทุกคน นี่ต้องเอาไว้ด้านนี้ด้านเดียวเหรอว่าแต่ชีเป็นสีแดงเลยเหรอใช้สีนี้ นี่น่ารักมากโอ้ my god โอ้โหติดไว้ตรงนี้ก็น่ารักอ่ะ อุ๊ยทุกคนเดี๋ยวนะ เอาไว้แบบนี้น่ารักมากเลยพื้นข้างนอกเราใช้เป็น feel แบบหินก็น่าจะน่าอุ๊ย ทุกคน เข้ากับร้านเลยอุ๊ยอันนี้น่ารักมาก The Sims 4คะขอพื้นนี้หน่อยค่ะน่ารักมากใส่ประตู ตรงนี้ด้วยอันนี้มีโบ feel คริสต์มาสแต่ว่าไม่ใช่ค่ะติดโบได้เนอะโอเคประมาณนี้แล้วก็ในห้องนอนก็มีไฟแล้วมีอะไรแล้วตู้เสื้อผ้านิดหนึ่งโอเคแล้วก็ขาตั้งวาดรูป เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนน่าจะพอได้ละอันนี้เราล็อกประตูเลย save ก่อน <laughs> เดี๋ยวแล้วประตูอันนี้คืออะไรอะปลดล็อกแล้ว ปิดไม่ได้เหรอ เอ้าทุบทิ้งไม่ได้อ่ะใครคะใครกำลังใช้งานอยู่เอ่ยคุณนาคือคุณนาจะบั๊กอย่างนี้ไม่ได้ แล้วประตูคือไม่ปิดจ้ะ น่าจะบั๊กแหละทุกคน <laughs> เราต้องเอาไว้อย่างนี้จริงดิ โอเคทุกคนวันนี้ก็ถือว่าเราได้ฝ่าฟันอุปสรรคจนในที่สุดก็สามารถมีบ้านกับเขาได้นะคะหนึ่งหลังโดยการลบบันได <laughs> แบบ motherlode ใน part ต่อไปนะก็คิดว่าน่าจะเป็น EP ท้ายของเจ้าจันเจ้าและคุณอำนาจละ เพราะว่าบ้านก็มีละ ลูกก็มีละ รอไปคลอดน้องพร้อมๆกันนะคะ ใน EP ต่อไปเลยวันนี้อุปสรรคเยอะมาก ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อดทนดูมาจนถึงตอนนี้สำหรับวันนี้นะคะมิ้นต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ